สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเปิดไฟล์ Microsoft Word กันนะครับ จริงๆแล้วเปิดไฟล์ Microsoft Word เนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ก็จะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือในกรณีที่เรามีไฟล์อยู่แล้วนะครับ เรามีไฟล์อยู่แล้ว แล้วก็เราเปิดตัวหน้า Explorer ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ Enter ตรงไฟล์ได้เลยนะครับ
เรื่องย่อเรียนรู้และลองเล่น
Dot docs one of four.
ตัวนี้เป็นตัวอย่างไฟล์นะครับที่ผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับไฟล์ที่ท่านจะเปิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจัดเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ท่านสามารถที่จะเปิดตัว Explorer ขึ้นมาหรือ Document ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนไปหาตัวไฟล์ที่ต้องการเปิด หลังจากนั้นก็ Enter ได้เลยนะครับ Enter เข้าไปนะครับ มันก็จะเปิดให้นะครับ เปิดเป็น
เรียนรู้และลองเล่น
Microsoft Word ให้
Dot docs Word. Document page one align left.
เรียนรู้และลองเล่น
Arduino.
เบื้องต้น ครูประภาสสุวรรณเพชร
Blank.
กเรียนรู้และลองเล่น
Arduino.
เบื้องต้น
นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่เราเปิดนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราผมจะปิดตัวนี้ไปนะครับ ลอง Control
Unknown.
นะครับ Control เอฟ สี่ ออกไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาก็ไม่มีอะไรนะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง Control เอฟ สิบสอง นะครับนะฮะ
Open dialog file name, file name, combo box collapsed, edit.
ตรงนี้นะครับนะครับ
Word, unknown.
หรือว่า Control O นะครับ Control O
File list, open Alt, F, O.
นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ Control เอฟ สิบสอง หรือกด Control O นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ Shift Tab ขึ้นไปครับ
Open group, recent document tab control, documents tab selected Alt, F, O, Y, recent tab selected Alt, F, recent list, today grouping one of three.
มันก็จะเป็นตัว list ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของ document หรือเอกสารที่เราเปิดมานะครับในวันนี้นะครับ
Recover unsaved documents button, recent documents tab control, documents tab selected Alt, F, O, recent tab selected Alt, F.
นะครับ ก็จะมี Recent tab นะครับ
File list, open Alt, F, O.
File list นะครับ
Open grouping, recover unsaved documents button, open a recent document that was closed without saving Alt, F, O, U.
Open Grouping ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Recover and Save Document นะครับ ก็คือเป็นตรงที่ในกรณีที่เรานะครับที่เราอาจจะปิดเอกสารไปหรือว่าไฟตกนะครับ ไฟกระชากเครื่องดับไปนะครับ เราอาจจะไม่ได้เซฟไว้นะครับ ระบบบางทีถ้าเราตั้งไว้มันก็จะเซฟหรือว่าให้เรามา recover เราก็สามารถที่จะมา recover ตรงนี้ได้นะครับ Shift Tab ขึ้นไปฮะ
Recent documents grouping, you haven't opened any document.
นะครับ Recent Document ตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะไป ตรงตำแหน่งที่เราเปิดเอกสารบ่อยๆได้นะครับ
Tab control. Documents tab selected Alt F O Folders tab selected Alt F.
อันนี้ก็จะเป็น folder tab นะครับ ตรงผม shift tab ขึ้นมาตรง document tab แล้วก็ผมเลื่อนลูกศรขวาไป
Documents tab selected Alt F Folders tab.
นะครับ folder tab เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็นโฟลเดอร์นะครับ ที่เราจัดเก็บไว้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ document
Documents tab selected Alt.
ผมก็จะมาเรียก document tab ตรงนี้นะครับ แล้วก็แท็บลงมา
List. Today grouping one of three.
เรียนเรียนรู้การจัดเก็บงานเอกสาร
One dot docs docs. Most.
นะครับ เรียนรู้จัดการจัดการงานเอกสารนะครับ เมื่อกี้ enter เข้าไปนะครับ
Document.
ถ้าเราเจอไฟล์ก็ enter เข้าไปนะครับ
พิมพ์ต่อจากเนื้อหาแรก
นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราเคยเซฟแล้วก็เคยเปิดจัดเก็บไว้นะครับ ตรงนี้ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ วิธีการเปิดนะครับก็ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายไม่ยากนะครับ ดูเหมือนว่าตอนตัว Microsoft Word ที่รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลูกเล่นมีฟังก์ชันต่างๆ ค่อนข้างที่จะเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อเปรียบเทียบกับเอกสารเวอร์ชันเดิมนะครับ ซึ่งเวอร์ชันเดิมเนี่ยก็มีฟังก์ชันมีลูกเล่นไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก อันนี้ก็ดูเหมือนจะซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าก็จะมีความสามารถมีการเปิดการนำมาใช้ก็หลากหลายมากขึ้นนะครับ ให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับ ก็ลองไปปรับใช้ในการเปิดเอกสารของแต่ละคนดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ